มีค้นถามครูมาดามปุ้ยนะคะว่าครูมาดามปุ้ยทําไมชีวิตครูมาดามปุ้ยถึงได้ดูดีจังเลยมีบ้านมีรถมีทุกอย่างครูมาดามปุ้ยจะบอกอย่างนี้นะคะทุกท่านคะ่ะเพราะว่าครูมาดามปุ้ยไม่หยุดที่จะเรียนรู้ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้แบบใหม่ๆครูมาดามปุ้ยก็จะเรียนรู้แล้วครูมาดามปุ้ยก็ชอบจดคะ่ะทุกคนคะ่ะอย่างเช่นเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นมาณนะ ปัจจุบันในโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนี่เลยค่ะคุณมันพุยก็ทําไม่เป็นเหมือนทุกๆคนเลยทีเดียวนะคะแต่คุณมันพูยบอกว่าฉันก็มีสองตาสิบนิ้วนะคะหนึ่งปากสองโหนึ่งจมูกทำไมฉันจะทําไม่ได้ทําไมฉันจะรวยไม่ได้คนอื่นเขาก็มีแบบฉันแล้วทําไมเขาถึงรวยได้เกิดจาก อะไรรู้ไหมคะเพราะเขาเรียนรู้วันนี้ถ้าใครอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนคุณรูดามปุ้ยแล้วก็ทักมาถามคุรูดามปุ้ยได้เลยนะคะว่าตอนนี้คุณรูดามปุ้ยเรียนรู้เรื่องอะไรพลังบุญสร้างทุนทรัพย์นะคะทุกท่านค่ะทําให้ชีวิตคุรูดามปุ้ยนี้สวยหรูหน้าตาสวยงามมีเงินมีทองกองทั่วหัวณนบัดนี้นะคะทุกท่าน